เฮ้ยได้แล้วเว้ย
ตอนนี้กี่โมงฮะน้องตอนนี้กี่โมงละ ตีกี่โมงแล้ววะ
ว่าเขาว่าสมมติมา
บ่ายสองมึงจองตั้งแต่บ่ายโมง โอ้โหไอ้เหี้ยคุ้มค่าทุกนาทีหลวงพ่อจ้างมึงเนี่ย
เอาเรานั่นใส่อันเล็กน้อยเลย
อันนี้ต่อภาค 2นะครับเจาะสี่รูน็อตหมดไปตะกร้าหนึ่ง
เขาว่าสมมติมา ไปอีก
เอาข้างล่างให้กำลังใจอยู่เลยเฮ้ย
บัวเดี๋ยวหลวงพ่อถือเป็นคลิปนี้ ลองล้างมาทำอะไรดอก ตักใส่เม็ดตัวเสือจมมาสองคืน
ตัวนี้ตัวนี้แหละตัวแก่ตัวนี้แหละ
แล้วมึงจะขันออกทำไม
ปั๊บ
มึงจะเข้ามึงเนี่ยฮะ
เอา
ลงไป
มันก็ขันไป
ไม่จบปีต่อภาค 3แล้วเว้ย
ก็แต้มก็ยิงแรงเดะบ้า